สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเฮียว่าส้านนะฮะ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ วันนี้ผมพามาดูก้อนหินเนี่ยที่ผมนั่งเนี่ยที่ แมคโครขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้เราไปเอาไปจัดสวนนะครับ ที่สวนทรายที่เราทำ สวนหย่อมอยู่นะครับเนี่ย นี่แมคโครเราเอาขึ้นอยู่ครับที่เราเลือกไว้นะครับ เลือกไว้แต่ละก้อนละก้อน นะครับ ก็เอาที่ แรงแมคโครมีที่แมคโครขึ้นไหวนะครับ เราเอาก้อนนั้นไป เห็นไหมครับก้อนที่สวยเลยนะครับ
ก้อนที่อยู่ในน้ำนั่นเนี่ยสามก้อน เออเอาก้อนในน้ำเนี่ยไหม
เดี๋ยวผมจะสั่งให้เขาเอาก้อนที่เราชอบขึ้นนะครับ
เออ อ่าถูกถูกถูก เออ
ต้องรอแมคโครแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
รอแมคโครเรา
อืม
คอสั้น แมคโครข้อสั่นเลย
อืม
มา เอาก่อนแนะนำนั่นนะ ถึงบอกก่อนแนะนำ เนี่ยขึ้นไปแล้วครับเอาทั้งหินเอาทั้งดินแหละครับวันนี้ แดดไม่ค่อยแรงครับแดดพอดีพอดีครับพอได้นั่งอาบแดด ดูแมคโครเราคอสั้นไปนิดนึงนะครับ เอาหมดครับถ้าอันไหนเอาได้ดีเอาครับ โอ้ สวยมากครับเป็นหินแบนะครับวางหน้าน้ำตก ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เป็นการพัฒนาช่องของเรา ต่อไปให้ผู้ชมเยอะๆนะครับให้ยอดวิวเยอะๆนะครับ ให้ชาวโลกได้รู้ว่า นี่คือการจัดสวนนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละสวนเนี่ยต้องใช้เวลากี่เดือนนะครับต้องใช้ระยะเวลา ที่ยาวนะครับเราถึงจะได้สวนสวนหนึ่งขึ้นมานะครับสวนที่สวยงามนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับหญ้าแล้วก็หิน นะ ตกแต่ง ฮะ มันแถวมันว่อง แถวมันจะว่อง ครับ ไม่ว่าจะเป็นหินนะครับหินก็จะมีหินทรายเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูหินทรายนะครับไปเอาหินทรายอีกแหล่งหนึ่งอยู่นู้นไกลมากอันนี้จะเป็นหินของภูเขาไฟนะครับหินของภูเขาไฟเขากระโดง ส่วนหินทรายนั้นจะอยู่อีกแหล่งหนึ่งทางค่อนข้างไปทางทิศตะวันออกนะครับ หรือแถวอำเภอโนนดินแดงนะครับ อันนั้นจะเป็นแหล่งหินทรายที่เขาแกะสลักเป็นรูปปั้นอะไรพวกนี้นะ คลิปหนึ่งนี่ผมจะใช้เวลาอยู่ 9 นาทีนะครับ ว่าจะไม่ให้ท่านผู้ชมทั่วโลกหรือ FC ท่านที่รับชมอยู่ที่เบื่อนะครับ อาจจะดูไปเรื่อยๆพอถึงสัก 9 นาที 10 นาทีก็ทนดูหน่อยนะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้ตังค์นะครับ ถ้าไม่กดข้ามโฆษณาผมก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอร้องอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ผมจะได้ตังค์เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ย มาทำคลิปวิดีโอสวยๆหรือมีทุน ซื้อกล้องสวยๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะได้ชมภาพแบบสวยๆนะครับ เกือบเต็มนะครับ เราจะเอาใส่จนเต็มนะครับถึงจะไป วันนี้ถือว่าวัน เที่ยวสุดท้ายที่เราจะเอาหินของภูเขาไฟ เนี่ยไปจัดสวนหย่อมนะครับ เราเลือกไว้ไม่กี่ก้อนนะแต่ว่า เจ้าของแมคโครนี่ตักเอาตักเอาเลยครับชอบก้อนไหนก็ตักเอาเพราะว่าเขาเป็นคนขับแมคโคร <laughs> เรานี่เอาไม่ได้นะครับต้องตามใจแมคโครเขา ขัดใจได้ไม่ได้นะครับแมคโครเขานี่ป๋า <laughs> ป๋าเข้าใจ เกือบหมดแล้วครับตรงนี้เราจะเอา ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทั่วโลกนะครับที่รับชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของอาเฮียว่าส้านนี่ทำคลิปต่อไป นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ